ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่วาพามาดูบ้าน บ้านเดี่ยวนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวโซนมีนบุรีนิมิตใหม่นะคะ อยู่เขตมีนบุรีนะคะ ถนนนิมิตใหม่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูฟังก์ชันข้างในนะคะว่า ดีไซน์สวยๆ ในบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ จอดรถได้หลายคันนะคะ อันนี้ฝั่งนี้ที่จอดรถฝั่งขวามือนะคะ หันหน้าเข้าบ้าน มาดูมุมเราจัดสวนไว้ให้ตรงกลางหน้าบ้านนะคะ จอดรถได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ ประตูรั้วเปิดได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ สำหรับครอบครัวที่มีรถหลายคันค่ะ พามาดูอีกหนึ่งมุมนะคะ จากสวนด้านซ้ายมือ แพนออกไปด้านขวามือ เมื่อกี้ที่ให้ดูที่จอดรถนะคะ รั้วของเราเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ย้ำนะคะ เปิดได้ทั้งสองฝั่งค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ห้องรับแขกนะคะ เราจะแถมชั้นวางทีวีนะคะ แล้วก็ตู้โชว์ไว้ให้ แล้วก็เป็นโซฟานะคะ โซฟารับแขก เดินตรงเข้ามาเราพาไปดูด้านซ้ายมือของตัวบ้านก่อน ด้านซ้ายมือของตัวบ้านเข้ามาจะเจอห้องทานอาหารนะคะ มีโต๊ะทานอาหารให้หนึ่งชุดนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำกว้างนะคะ แบ่งโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้ค่ะ ไปค่ะ พาไปดูห้องครัวนะคะ ห้องครัว ไปดูห้องน้ำก่อนอีกหนึ่งห้อง ข้างล่างมีห้องน้ำสองห้องนะคะ นี่ค่ะ ห้องน้ำสองห้อง เชื่อมต่อกับห้องครัวค่ะ เราทำเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้นะคะ แถมเครื่องดูดควัน หัวเตาแก๊สให้ ซิงค์ล้างจานให้สองหลุมนะคะ นี่ค่ะ เชื่อมต่อออกไปเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ ชั้นล่าง ห้องนอนเชื่อมต่อกับที่จอดรถได้นะคะ แต่ว่าทางเข้าต้องเข้าทางห้องครัวนะคะ เดินผ่านห้องรับแขกเข้ามาถึงห้องครัวก็เจอห้องนอนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูฟังก์ชันข้างบนนะคะ ไปค่ะ เดินไปดูข้างบนกันดีกว่านะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นบนแล้วนะคะ ชั้นบนก็จะประมาณนี้เราจะมองเห็นวิวด้านหลังบ้านนะคะ ไม่มีอะไรบังนะคะ เป็นวิวธรรมชาติมาก โถงบันไดค่ะ เราแต่งโคมไฟไว้ให้สวยงามนะคะ อ่า พาดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำเราเปิดประตูได้ทั้งสองฝั่งนะคะ แบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกนะคะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะ สไตล์มินิมอลนะคะ ปูกระเบื้องถึงฝ้าเหมือนเดิม เหมือนกันทุกหลังค่ะ ให้ดูทุกมุมเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ห้องนอน master room นะคะ สามารถเปิดห้องน้ำออกมาแล้วก็เจอห้องนอนของเราเลย ของด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ พาไปดูห้องนอนอีกปีกซ้ายนะคะ ห้องนอนด้านหน้าอีกหนึ่งห้องค่ะ กว้างๆนะคะ ห้องนอนกว้างมาก ใส่เตียงหกฟุตได้เลยนะคะ พาดูวิวด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ พาดูห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ ของด้านหลัง ค่ะ ห้องนอนห้องนี้ ใส่เตียงห้าฟุตได้นะคะ ไม่เล็กจนเกินไป ไม่ใหญ่จนเกินไปกำลังดีค่ะ นี่นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนนิมิตใหม่นะคะ ซอย ยี่สิบ ค่ะ หมู่บ้านคาซาลีน่าสองนะคะ ฟังก์ชันและรายละเอียดเดี๋ยวใส่ไว้ในคลิปนะคะ สอบถามเบื้องต้นหรือจะจัดสินเชื่อโทรหาพี่วาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ ห้า เก้า เก้า สี่ ค่ะ